นิวเคลียร์โพสต์ไอจีตอบกลับประเด็นร้อน หลังมีข่าวลือเลิกเพชรจ้า เพื่อสร้างกระแสให้ช่อง YouTube ส่วนตัว โดย EP แรกเป็นการตอบคำถาม 20 คำถามจากแฟนคลับ ซึ่งก็มีหลายคนถามเรื่องความสัมพันธ์กับดีเจเพชรจ้า แต่มีหนึ่งคนคอมเมนต์ว่า ไม่ต้องอินค่ะทุกคน เขาแค่สร้างกระแสว่าเลิกกัน ไม่ลงรูปคู่เพื่อโปรโมท ทุกคนควรตามให้ทันนะคะ ซึ่งดาราหลายคู่ก็ทำแบบนี้จ้า รู้ทันจ้านิวเคลียร์ รอดูหลังโปรโมทเลยค่ะ นิวเคลียร์ได้ออกมาซัดกลับ ด้วยการคอมเมนต์ว่า มันใช่เรื่องน่าเอามาโปรโมทไหมคะ ถามหน่อย และเจ้าตัวก็ได้โพสต์ไอจีส่วนตัวเป็นภาพแคปชั่นใจความว่า เอาจริง นิวไม่ลงรูปกันมาตั้งแต่มกราละ นิวกับพี่เพชรก็ไม่เคยพูดอะไร แต่พอนิวมาทำช่องที่คุยกันมาตั้งแต่ก่อนมีข่าวอีก และพร้อมทำเดือนนี้ ก็ดันมีข่าวออกมาพอดี ถามคนอื่นได้ นิวปรึกษาเรื่องช่องกับพี่ในวงการหลายคนมาก กลับบอกว่านิวสร้างกระแส นิวสร้างยังไงหรอ ไม่ได้พูดไม่ได้ทำอะไรเลย ใครจะพูดยังไงนิวไม่ว่า แต่อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่า นิวไม่มีทางเอาเรื่องของความรู้สึกมาล้อเล่น มาสร้างกระแสให้ตัวเองแน่นอน ส่วนช่องนิว เรื่องคำถามที่จะตอบ 20 คำถามเนี่ย ทีมงานก็เป็นคนช่วยคิด เพราะใครๆก็ทำมะตอนเปิดตัวช่อง นิวก็เลยโพสต์ให้ถาม เพราะคิดว่าน่าจะดีกว่าถ้าตอบคำถามในสิ่งที่คนอยากรู้ มากกว่าคิดคำถามเอง คนก็ถามถึงเรื่องที่เป็นข่าว นิวก็ต้องตอบในรายการ และเป็นนิวสร้างกระแสให้รายการตัวเองไปอีกใช่ไหม ถือว่านิวได้ออกมาบอกแล้วนะคะ ว่าไม่เคยสร้างกระแสอะไรให้ตัวเองเลย จบข่าว ส่วนเรื่องอื่น ถ้าเราพร้อมจะพูดอะไร เดี๋ยวเราพูดเองนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง